โอเคครับเดี๋ยวเรามาถามสาวๆกลุ่มนี้กันดีกว่าสวัสดีครับ
พลอยค่ะ เอค่ะโบตันค่ะ เอมค่ะ
ครับทีนี้เนี่ยฟุตบอลโลกมันกำลังจะมาถึงแล้วมันต้องเตะกันดึกทีนี้เราจะมีวิธีเรียกร้องความสนใจจากแฟนถ้าเกิดว่ามันดึกมากแล้วเราแฟนไม่มีเวลาให้เราเลย
ก็พลอยอ่ะพลอยก็ดูบอลกับแฟนด้วยแล้วกันนะพลอยแบบแฟน crazy ขนาดไหนพลอยเอาให้แบบเข้าให้อายเลยดีกว่าแฟนจะไม่กลัว
เชียร์ทีมอะไรครับ
เชียร์สเปน
จะถึงแชมป์โลกไหมครับปีนี้
ถึงแน่นอนค่ะยังไงก็ตามต้องได้เยอรมันอะไรบราซิลไป
อ๋อโอเคครับคนต่อไป
ก็ เข้าอินสตาแกรมเลยค่ะซื้อแบบพวกชุดคอสเพลย์ ไปดูซิว่าอะไรจะเด็ดกว่ากัน ระหว่างฟุตบอลโลกที่เป็นผู้ชายกับผู้หญิง
เอ๊ะเดี๋ยวคอสเพลย์นี่คอสเพลย์อะไรครับ
คอสเพลย์นางพยาบาล
อันนี้ออกแนวทะลึ่งนิดนึงนะคนต่อไปครับผม
ถ้าเขาติดใช่ไหมคะเราก็จะดูด้วยแต่ว่าถ้าเขากรี๊ดผลบอลเราก็จะแบบกรี๊ดนักบอลน่ะก็หล่อกว่าเธอก็เลยไม่สนใจเธอก็ได้อะไรอย่างนี้
อ๋อโอเคครับคนต่อไปครับ
ยึดทีวีแล้วค่ะเราก็เอามาดูจอก่อนไปก่อนมาก็ดูยาว
แล้วเกิดเขาไม่ยอมอ่ะ
เลิกไม่ทำเลิกไหม
เลิกเลยเลิกเลย
อ๋ออันนี้ออกแนวหน้าหวานแต่โหด
เลิกเลย
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับชื่ออะไรครับ
เซฟค่ะ
ครับผม ฟุตบอลโลกครับปีนี้กลางปีที่บราซิลถ้าสมมติว่าแฟนติดบอลไม่ยอมคุยกับเราเลยเราจะมีวิธีทำยังไงบ้างให้แฟนหันมาสนใจเราบ้างครับ เอาที่โซ่ก่อน
แจ้งมีกิ๊กเรียกร้องความสนใจ
โอ้ยน่ากลัว
ก็ชวนไปเที่ยว
ชวนไปเที่ยว
ค่ะเที่ยวทุกวันเลย
5 ทุ่มตี 2นี่ไปเที่ยวไหนครับ
ก็
RTA โอเคครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ก็เจอเป็นคู่เลยนะคะเดี๋ยวเรามาถามเขาดีกว่าค่ะชื่ออะไรคะ
พี่เอกครับ
พี่เอกค่ะ พีคนะคะปกติเนี่ยคุณเอกติดฟุตบอลไหมคะ
ก็ค่อนข้างติดนะครับ
ค่ะแล้วบอลโลกปีนี้ที่เชียร์ทีมไหนเป็นพิเศษเลย
น่าจะบราซิลครับ
บราซิลเลยนะคะแล้วอย่างนี้เนี่ยคุณพีคจะมีวิธียังไงที่จะเรียกร้องความสนใจจากคุณคะ
อ๋อพีคดูบอลด้วยกันอยู่แล้วค่ะ
อ๋อดูด้วยกัน
ดูบอลด้วยกันอยู่แล้วเพราะว่าถ้าติดบอลก็ดูด้วยกันไปเลยค่ะเชียร์ด้วยกันไปเลยจะได้อยู่ด้วยกัน
โอเคเลยนะคะอันนี้ก็ดูด้วยกันไปเลยแล้วมีทีมที่เชียร์เป็นพิเศษไหมคะ
บราซิลเหมือนกัน
บราซิลเหมือนกันแบบคู่นี้ไปด้วยกันได้เลยนะคะคุณผู้ชมขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะแล้วเราก็เจอสาวสวยอีกสองคนนะคะเดี๋ยวเราจะมาถามเขาว่าเขามีวิธีเรียกร้องความสนใจยังไงค่ะ ก็ จะเอาซีรีส์เกาหลีมาดูอะค่ะ แล้วก็ถ้าไม่มันไม่ดูก็นอนดิ้นดิ้นดิ้นอยู่กับพื้นอย่างนั้นจนให้มันดูอ๋อดิ้นแบบเด็กๆเลยนะคะคุณผู้ชมคะแล้วคนต่อไปนะคะ
อ๋อ ก็จะชวนออกไปกินเค้กด้วยกันข้างนอกค่ะ
ไปกินเค้กตอนตี 2โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่ากินเค้กตี 2แล้วจะหุ่นแบบนี้นะคะคุณผู้ชม ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ตัวก่อนดีกว่านะคะชื่ออะไรคะ
ค่ะชื่อมิวค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าแฟนหนุ่มของน้องๆเนี่ยติดบอลจนไม่มีเวลาให้เลยในช่วงบอลโลกจะมีวิธีจัดการยังไงดี
ก็คงชวนทำอย่างอื่นแทนดูบอลนะคะกินข้าวกินขนม ดูหนังอะไรอย่างเงี้ยดีกว่า
อ๋อ โอเค ดีกว่าใช่ไหมอย่างนี้จะได้ผลเลยแฟนไม่ดูบอลเลยเนาะโอเค เดี๋ยวถามน้องต่อไปน้องมีวิธียังไงคะ
ต้องชวนไปเที่ยวค่ะ
จะไปเที่ยวเที่ยวที่ไหนดี
แค่ที่นี่อะค่ะพารากอน
ชวนมาเที่ยวพารากอนตอนตี 2ตี 3ค่ะคุณผู้ชม โอเคค่ะ นี่ก็เป็นไอเดียจากสองสาวนะคะ เดี๋ยวเราไปฟัง
สวัสดีครับชื่ออะไรครับผม ตุ้ยครับ ครับ ครับปกติคุณตุ้ยเนี่ยชอบดูบอลป่ะครับ ชอบ พี่ตุ้ยทีมอะไรเป็นพิเศษไหมครับ โลกครับ ครับผม แล้ว
เหมือนกัน
ครับผมการเชียร์มีนักบอลคนไหนหล่อชอบเป็นพิเศษไหมครับ
ไม่ค่ะเชียร์ทั้งทีม
อ๋อ จะถึงแชมป์ไหมครับปีนี้ ครับ ครับทีนี้อยากถามสาวๆที่ตัวเองเป็นพิเศษเลย ถ้าเกิดพี่ตุ้ยเนี่ยติดฟุตบอลมากจนไม่มีเวลาให้พี่เลยพี่จะมีวิธีเรียกร้องความสนใจจากพี่ตุ้ยยังไงบ้างครับ
ไม่ยากค่ะแต่งตัวสวยๆแล้วไปด้วยกัน
ไปไหนครับ
ไปดูบอลด้วยกัน
อ๋อดูที่ไหนครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็คงเป็นตามร้านอาหารนะคะ
แล้วถ้าเกิดคุณถ้าเกิดอย่างอังกฤษเนี่ยเตะสักตี
ที่เขาถ่ายทอดสด
5กันดึกที่สุดเนี้ยจะดูกันต่อไหมครับ
ถ้าเขาอยู่เราก็อยู่
ครับโอเคครับ
ก็จบกันไปแล้วค่ะอีกหนึ่งภารกิจของ MGR Sport แล้ววันนี้สาวๆก็คงได้ไอเดียไปใช้กับแฟนหนุ่มในช่วงบอลโลกแล้วใช่ไหมคะ
ก็ติดตามกันนะว่าครั้งหน้า MGR Sport จะพาไปที่ไหนกันต่อครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ